อันนี้มาเตือนกันคุณหมอ
ครับ
เพราะว่าเราต้องเกาะติดช่วงนี้ คุณหมอบอกว่าอะไรนะใกล้สู่ฤดูหนาวแล้วใช่ไหม
ไฟช็อต ครับครับ
ปลายฝนต้นหนาว
ครับ
ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนนะคะ
ฝนฮะทีนี้ เมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าเด็กถูกไฟช็อตใช่ไหมครับ
หลายพื้นที่เลยอย่างอุดรนี่แบบ5
หลายพื้นที่เลยนะฮะ
รายเลยนะคะคุณหมอ
ครับ แล้วก็เสียชีวิตก็มีนะฮะก็อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะความจริงเรื่องไฟช็อตนี่ป้องกันได้นะครับ อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับตอนที่ผมเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ย
ค่ะ
ฝนตกน้ำท่วม คนตายจากไฟช็อตเยอะมากเลยครับเพราะว่าตัวเปียก
อืม ค่ะ
เวลาเราตัวเปียกนี่ห้ามไปถูก อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรเลยนะฮะแล้วยิ่งถ้า น้ำท่วมบ้านเราแล้วเราไม่รู้ว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยมัน มีรั่วหรือเปล่าเราอย่าไปยืนใกล้มันรัศมี1 เมตรเลยนะเพราะมันมาในน้ำได้นะ
อืม
ก็ สำคัญคืออยากจะแนะนำสำหรับบ้านที่ทั่วๆไปนะฮะอันที่หนึ่งเลยคือตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นประจำนะ
หมั่นเช็คใช่ไหมคะคุณหมอ
มันเช็คเลยว่าไอ้สายมันบวมไหมแล้วเวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ย
อืม
แล้วก็มันมีไฟแลบๆไหมปลั๊กไฟในตัวยุ่งเลยนะเพราะมันละลายถ้ามันเสียบไม่สัมผัสดีๆเนี่ยมันร้อนมากๆมันจับมันร้อนมาในไหม ถ้ามันร้อนมาในเนี่ยเราต้องเปลี่ยนนะ หรือบางทีไปซื้อเต้ามา8อัน
อืม ค่ะ
เสียบได้8อันเลย8รูเลย
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวนี้ช็อตอันนี้เดี๋ยวผมมี 4-5 อันเนี่ยบางที เสียบมัน8รูเลยร้อนไปหมดรู้ไหมว่าไอ้เวลาเราชาร์จไฟตัวชาร์จมันร้อนใช่ไหม
อืม ค่ะคุณหมอ
ถ้ามันร้อนอะไรเงี้ยเราต้องเปลี่ยนสายชาร์จอะไรที่มันเป็นก่อนถึงตัวที่จะถึง อุปกรณ์ที่เป็นสายไฟนะ
อืม
สายไฟนะไม่เอาจากพอแปลงแล้วไอ้นั้นไม่เป็นไรแต่ตอนต้องเป็นสายไฟต้องบวมแตกอะไรต้องเปลี่ยนหมดเลยอย่าไปประมาทนะอันนี้ที่หนึ่ง
เหมือนให้สังเกตใช่ไหมคะ ค่ะอืม
อันที่สองคือเราจะต้องมีเครื่องตัดไฟในบ้าน บ้านน้องมี่มีไหมครับ
มีค่ะคุณหมออัตโนมัติเลย
เราตัดป๊อกถ้ามันช็อตมันป๊อกเลย
อืม
ถ้ามันป๊อกบ่อยๆต้องไปตามช่างมาตรวจดูรอบบ้านล่ะไอ้ตรงไหนมันรั่วลงดินฝนตกทีไรป๊อกทุกทีแสดงว่ามีรั่วมันก็ต้องไปแก้ไขไม่งั้นเด็กไปจะโดนไฟช็อ
อืม ให้ช่างมาดูหน่อยตรวจสอบหน่อยนะคะ
ตได้นะ ครับ แล้วอันที่สามเมื่อกี้บอกไปแล้วน้องมี่เคยโดนไฟฟ้าช็อตไหม
ค่ะ คืออาจจะโดนแป๊บๆใช่ค่ะคุณหมอแบบเวลาไปถอดปลั๊กแบบไม่ค่อยได้ตั้งใจดูคือตานี่ดูทีวีแต่แบบไปดึงปลั๊กแบบมาดูจุ๊ด
ตืดตืดนะ มันโดนตืดตืด
อะไรอย่างเงี้ย
บางทีเป็นเพราะว่ามือเราเปียก
อ๋อเหรอคะ
บางทีมือเปียกไม่ได้เลยนะห้ามไปจุดจับอุปกรณ์เลยนะ
โอ้
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือในบ้านมีเด็ก
อืม
เราต้องย้ายปลั๊กสูงเลย1 เมตรไปเลยนะถ้าเด็กเล็กๆชอบเอานิ้วไปแหย่
อ่า
เสียชีวิตเยอะนะ ไม่
ก็คือเขาไม่รู้ไงคุณหมอรู้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเนี้ยก็แหย่ก็ช็อตเลย
ค่ะ
แล้วถ้ามันยังไม่สามารถที่จะย้ายขึ้นไปได้นะหาอะไรมาปิดเลย
อืม
ปิดไว้ก่อนไม่ใช้เมื่อไหร่ก็เปิดปิด
ค่ะ
เป็นอะไรแผ่นอะไรปิดไปก่อนนะ แล้วอุปกรณ์ที่บ้านน่ะนะอย่าซ่อมเอง ผมนี่เกือบไฟช็อตผมตายแล้วเพราะไอ้ซ่อมเครื่องมือเองเนี่ย
อันนี้เล่าจากประสบการณ์เลย
ประสบการณ์เลย
ยังไงคะ
ก็เราก็ อยากจะลองต่อไฟอ่ะ <laughs> ตอนเด็กๆอ่ะ
เป็นคุณหมอแล้วอยากลองเป็นช่างดู
ต่อไฟที่บ้านอ่ะตอนแรกๆก็ทำผิดผิดถูกถูกซ้ายขวาไม่เข้าใจว่าไฟมันเส้นหนึ่งมีไฟคนนี้ไม่มีไฟ
ขั้วไหน
คนไหนทำมั่วไปหมดช็อตปึ้งโอ้โหไฟดับทั้งบ้านอันนี้อันตรายมากนะถ้าไม่รู้อย่าทำ
โอ้โห ค่ะ
เดินไฟเองก็ไม่ควรทำนะ
อืม
ไม่ควรไปซ่อมเอง ไม่รู้อย่าทำเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องอันตรายถึงชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสั้นๆนิดหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็สำคัญคือว่า เราอย่าใช้อุปกรณ์เกินกำลัง สายไฟเส้นเล็กนิดเดียวนะ เนี่ยซื้อปลั๊กมานะเดี๋ยวเราต่อเยอะแยะเดี๋ยวมันก็ไหม้ช็อตเลย
ค่ะ คือดูกำลังของเครื่องใช้ไฟฟ้าเราว่าอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะใช้ไมโครเวฟมันต้องใช้ไฟแรงแต่ปลั๊กไม่ได้มาตรฐานเราไปเสียบมันก็ช็อตได้ใช่ไหมคุณหมอ
ไม่ได้มาตรฐาน แล้วบางทีเขาให้มา3ขานะแสดงว่ามันจะต้องมีสายดิน
อ่า
ก็เสียบก็ไม่ได้ไม่รู้ทำไงหักขาออกขาหนึ่ง
อ้าว
ไม่มีสายดินอันนี้ไม่ได้อุปกรณ์พวกเหล่านี้นี่มันจะต้องมีสายดิน
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดของที่สุดเลยคือ เครื่อง ทำน้ำอุ่น
อ๋อ
ในบ้านนี่นะ
มีค่ะคุณหมอ
มีนะปรากฏไม่เดินสายดินซื้อมาเสียบต่อไฟเสียบเลย
เอ้า
เวลามันช็อตเนี่ยมันในหม้อต้มเนี่ยมันมีน้ำเข้าไปนะแล้วก็เป็น
อืม
ทองแดงเนี่ย
ทำให้ร้อนใช่ไหมคะ
แล้วก็เอาสายไฟต่อเข้าไปเพื่อให้ทองแดงมันร้อนร้อนเร็วด้วย
อ๋อ
ถ้าเราไม่มีสายดินมันรั่วมานิดนึงอะมันช็อตคนอาบน้ำตายนะ
อืม
อันนี้เห็นมาเยอะมากเลยอันนี้ก็คือเอาง่ายๆเท่านี้แหละเรื่องการป้องกัน
ค่ะ ค่ะคุณหมอแล้วพอคุณหมอการป้องกันแล้วถ้าสมมุติว่าเราเจอสถานการณ์อย่างเช่นไฟดูดไฟช็อตคุณหมอแนะนำวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้หน่อยเป็นยังไงต้องทำยังไง
โอ้คืออย่างนี้คนที่โดนไฟฟ้าช็อตเนี่ยก่อนอื่น ก็คือจะต้องเอาออกจากจุดสัมผัสให้ได้
คือคนที่จะเข้าไปช่วยต้องเอาเขาออกแต่เอาออกยังไงให้ปลอดภัยคุณหมอ
ห้ามเอามือไปจับเดี๋ยวเราโดนช็อตไปด้วย
เอออย่างแรกเลย
ถ้ามีผ้าเข้ามาคล้องก็ทากออกมาเลยหรือไม้
เออ
ตีให้มันหลุดออกจากกัน
ต้องไม่ใช่เหล็กใช่ไหมคุณหมอ
ไม่ใช่เหล็กต้องเป็นไม้ไม้อย่างเดียวเลย
อืม ค่ะ
ที่ไม่สามารถเป็นสื่อได้นะ
อืมสื่อนำไฟฟ้าเนอะ
สื่อ ว่าสื่อนำไฟฟ้าเลยทีนี้ผมแนะนำนิดนึง
ค่ะ
พอโดนช็อตทีหนึ่งผมรู้ละต่อไปนี้นะ ถ้าเราไม่รู้ว่าไอ้เครื่องนี้นะเครื่องนี้มันมีไฟหรือเปล่านะ
อืมอืม
เราทดสอบโดยง่ายๆเลยนะ
ยังไงคะ
เอาหลังมือทดสอบ อย่างเงี้ยมันจะดูกลับเลย
อ๋อมันจะมีเหมือน
ก็ดุ ก็ตุกกลับทันทีเลยครับ
อ๋อมันจะมีแรงแบบ
มันจะมี reflex ของร่างกายแล้วก็ตุกกลับเอาหลังมือทดสอบเฮ้ยมีเปล่าเนี่ยอย่างนี้นะอย่างนี้กำเลย
ดันๆอยู่นิดนึง ค่ะ
กำงับเลยนะก็เรียบร้อยเลย
อืม จ้า
ก็อันนี้ครับแล้วก็พอถูกไฟฟ้าช็อตเนี่ยพอดึงเข้ามาเนี่ยบางทีเขาสลบก็ต้อง
อืม
ปั๊มหัวใจ
ค่ะ
ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจเดี๋ยวก็จะฟื้นเอง การเป่าปากอาจจะไม่สำคัญเพราะว่าในกระแสเลือดเนี่ยมันจะมีออกซิเจนอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันหยุดการไหลเวียน
อืม
แต่นี้ช่วงหลังนี่เราก็ไม่อยากให้เป่าเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีมันติดโควิดกันหรือว่าติดโรคต่างๆกันได้ง่ายก็ใช้ปั๊มเอา
ค่ะ
ปั๊มไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ฟื้นนะปั๊มไปเรื่อยๆก่อนจะปั๊มอาจจะต้อง ทุบไปหน้าอกทีหนึ่งก่อนเป็นการกระตุกไฟฟ้าให้ฟื้นขึ้นมาก่อน ถ้าไม่ได้ก็ปั๊มเอา เนี่ยอย่างในภาพเนี่ยนะ ใช้ไมโครเวฟไม่ถูกต้องอันนี้ซ่อมไฟเองโดนช็อตตายเอาเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย และไอ้เครื่องที่เป็นสกรูที่ใช้ทดสอบไฟนี่ก็สำคัญนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
20-30 บาทก็ซื้อได้
เช็คว่ามีค่าไฟไหมใช่ไหมอืม
เช็คมีไฟหรือเปล่า แต่ว่าอย่าเอานิ้วไปเช็คเองนะ <laughs> ไม่ได้
เดี๋ยวจะเป็นภาพเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วก็เวลาเราทดสอบอย่างที่ว่าเนี่ยอย่าไปทำให้กำเลยก่อนเลย
อืม
เราใช้หลังมือแปะนิดนึงเดี๋ยวก็ตกกลับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันนะ แล้วก็เนี่ยเขาเอาไม้มาเขี่ยออกไปก่อนนี่ใช่ไหม
อืม
เนี่ยคือวิธีการช่วยเหลือคนนะฮะ ทีนี้ถ้าตกน้ำล่ะโดนไฟฟ้าช็อตแล้วอยู่ในน้ำโดนด้วยเนี่ย
นั่นสิคะคุณหมอ
กรุณาอย่าเข้าไกลในรัศมี1 เมตรถึงเมตรครึ่งนะกับในน้ำเนี่ยก็ไม่ได้
อา
มันสื่อมันมากับน้ำนะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นก็อย่าลงน้ำนะ อันนี้เนี่ยเห็นไหมอันเรื่องก็แปะเนี่ยกำเลย ช็อตเลย
การปั๊มหัวใจใช่ไหมคะ
อันนี้ปั๊มหัวใจครับปั๊มหัวใจ
อืม
การปั๊มนี่จะต้องทำให้ถูกต้องนะ คือไม่ใช่ เวลาดันแขนนี่นะไม่ใช่ อย่างนี้นะอย่างนี้ไม่ได้นะต้องดันทั้งแขนเลยเอาตัวโน้มลงปึ๊บ
อืม
แขนต้องตรงนะ
ค่ะ
แขนต้องตรงนะถ้าไม่ตรงน้ำหนักไม่พอครับเนี่ย
อันนี้คุณหมอสาธิตสดๆเลยนะ
ดันไว้เนี่ยต้องตรงนะ ถ้าทำไม่เป็นต้องอยู่ตรงระหว่างกระดูกตรงกลางด้วย
อืม
ผมว่าการช่วยอย่างนี้อาจจะฟื้นถ้าโดนช็อตแล้วเจอทันทีนะฮะ
ค่ะก็แสดงว่า
ก็ให้ระวังเด็กๆเราด้วยนะครับ
ถ้าสมมุติเราสามารถเรียนรู้หรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับการช่วยชีวิตปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้เนี่ยก็จะสามารถเวลาเราเจอสถานการณ์เราก็จะเข้าช่วยได้ถูกต้องถูกวิธีใช่ไหมคะคุณหมอคือการปฐมพยาบาลถ้าทำไม่ถูกวิธีคนที่เขาประสบเหตุก็อาจจะอาการรุนแรงได้ด้วย
ถูกต้องฮะ กระดูกอาจจะหักฮะกระดูกซี่โครงเนี่ยอาจจะหักได้ถ้ากดไม่ถูกต้องไม่ถูกจุดนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะคุณหมอ
ก็ต้องไปฝึกกันหน่อยนะฮะครับ
อืมขอบคุณทีมงานด้วยนะคะ
เนี่ยน้ำกำลังท่วมอยู่หลายที่ในประเทศไทยนะก็
ค่ะ
ฝากพี่น้องด้วยนะฮะถ้าไม่แน่ใจยังไงก็เราดึงไฟออกก่อนนะฮะ ช่วงล่างถ้าน้ำท่วมที่บ้านเราจะใช้ไฟนี้ต้องตัดไฟข้างล่างออกให้หมดเราต่อเฉพาะชั้นบน
อืม
ไม่งั้นเราก็จะเป็นเหยื่อของการถูกไฟฟ้าช็อตได้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็เห็นใจผู้ที่ถูกน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ก็หลายจังหวัดด้วยกันนะฮะโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนหลายจังหวัดที่เขื่อนเริ่มเต็มนะฮะเขื่อนเล็กๆนะ
อืมแจ้งเตือนกันมา
ก็อาจจะมีการปล่อยน้ำลงมาบ้างก็ขอให้ ฟัง ประกาศของราชการนะว่าที่ไหนน้ำจะปล่อยมามากขนาดไหนนะฮะจังหวัดแพร่เนี่ยก็เริ่มที่จะต้องปล่อยน้ำลงแม่น้ำยมลงมาด้วยนะครับ
ค่ะอันนี้คือความห่วงใย
ก็สู้ๆนะฮะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ
ค่ะ